ทุกคนนะทุกคนต้องรีบไปใช้เทคนิคนี้กันโดยด่วนนะครับมันเป็นบั๊กกับดักก่อก็ก็ว่างั้นได้นะครับนี่วันนี้นะครับผมจะเอาคลาสที่มีชื่อว่า Hunter มาเลยนะเออผมก็เพิ่งซื้อวันนี้เลยนี่นะครับเพราะว่าเขาแถมมาเป็น bear trap นะครับคือตอนนี้เขาอัปเดตใหม่ใช่ไหมทุกคนก็คือจะเป็นระบบ game pass แล้วครับก็คือเราใช้ Roblox ในการตกแต่งของนะเออแล้วก็ติดตัวมามันก็จะเป็นค้อนกับแปรงพู่กันแบบนี้ครับซึ่งค้อนตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยมันโกงมากครับทุกคนคู่กับ bear trap หรือว่ากับดักหมีเนี่ยเพราะว่าสมมุติผมวาง bear trap ไว้ตรงนี้นะครับฟึบนี่ปกติถ้าเกิดเราไม่มีค้อนใช่ไหมครับเราก็จะเก็บอย่างนี้ใช่ไหมนี่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลหน่อยแบบอยู่อยู่สุดแบบสุดขอบ map แบบช่วยเด็กคนที่สี่อะไรเงี้ยก็ต้องหิ้วไปทีละอันซึ่งมันเป็นการเสียเวลาครับทุกคนนี่เรามีค้อนอยู่แล้วเราก็นี่ครับทุกคน <laughs> มันเก็บเข้ากระเป๋าเราเลยครับทุกคน <laughs> คือผมเพิ่งรู้ฮะเอ้ยผมไม่อยู่ไหนมา <laughs> ผมคิดว่าเราน่าจะช่วยเด็กได้ง่ายมากกว่าเดิมเดี๋ยวผมจะลองดูเล่นๆนะสมมุติว่าเราไม่มีแบบอาวุธเลยนะครับทุกคนเรามีเพียงแค่ค้อนกับกับดักหมีแบบนี้ฮะแล้วเราจะช่วยเด็กครบทั้งสี่คนได้ไหมนะไม่มีอาวุธระยะไกลด้วยนะไม่มี snipe ไม่มีแบบลูกโม่ด้วยนะครับนะเดี๋ยวต้องต้องลองดูครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้นไม้ไปก่อนนะ <laughs> ผมรู้สึกก็ตื่นเต้นมากเลยทุกคนนะเก็บทองเก็บถ่านมาให้เรียบร้อยครับอุ้ยเด็กคนที่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าวันที่หนึ่งอยู่มันมันปิดนะมันปิดมันยังไม่เปิดประตูต้อนรับเราวันที่หนึ่งอยู่นะเราเข้ามาดูของข้างบนดูซิมันจะมีอะไรให้ผมโดบ้างโอเคตรงนี้มีกล่องเหรอฟับโอ้โหได้เป็นถุงยี่สิบห้าช่องครับแถวถ่านแถวนี้เยอะมากเลยนะครับทุกคนนะก่อนไปเราขอช่วยไปบับลงมาไม่รู้เหมือนกันนะเปิดกล่องไปก่อนไป บับเราได้เป็นไฟฉายครับนี่สบายตัวแล้วนี่สบายตัวแล้วนะ มีหมา มีหมาป่าหนึ่งตัวนะหลุดฝูงนะ โอ้โห น่าจะเหงาหน้าดูเลยนะครับ เพื่อนมัน อยู่อีกฟากฟ้าหนึ่งนะเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราซื้อกับดักหมีเราก็ได้อีกหกเป็นแปดเหรอเยอะกว่าเดิมอีกปะเนี่ยเอาดีเฮ้ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะไม่ใช่บีโธเฟนนะแต่ว่าตอนนี้หิวเล็กน้อยขอคิวน้องกระต่ายก่อนตัวแรก drop มาเป็นขากระต่ายเลยอืมยัง ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไหวเราชิลเราไหวเราชิลเจอโอ้โห เชื้อเพลิงแบบจุกๆเราเปิดกล่องข้างบนไปบัฟหอกมาโอ้โหเราได้ขวานดีโอ้โหแบบนี้ผมไม่ต้องแลกกับพ่อค้าแล้วแบบนี้โอ้โหหมาป่าเยอะเกินนะเนี่ย ฟับ ฟับโดนไปหนึ่งดอกเฮ้ยทุกคนเชื้อเพลิงเยอะมากเลยอ่ะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเราไม่ได้เอาคาร์ดเอเลี่ยนมานะผมลืมปกติผมจะเอาคาร์ดเอเลี่ยนมาไงนี่ไงอืมนี่ขวานดีก็ขวานดีขวานดีก็ขวานดีนี่อ่ะเรียบร้อยไปสิเรียบร้อยไปสิ ฟับเชื้อเพลิง เฮ้ย ทุกคนมันเต็มไปด้วยเชื้อเพลิงหมดเลยผมงงอ่ะเอ้ยนุ่นก็เชื้อเพลิงนี่ก็เชื้อเพลิง What the freak ผมงงอ่ะเขาปรับใหม่หรืออะไรหรือเปล่าครับเนี่ย เอ้ยแปลกอ่ะนี่คืนที่สองนี่ผมแคมป์ไฟเลเวลห้าแล้วนะโอ้โหโอ้โหนี่เรารุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ เรามาลุยแบบไกลๆมีผ้าแผลหนึ่งอันตรงนี้เก็บมาเก็บแล้วชิ่งเก็บแล้วชิ่งไงเก็บแล้วชิ่งไง แล้วก็ตรงนี้มีของโอ้โห มีเศษเหล็กแบบเบิ่มๆเศษเหล็กแบบเบิ่มๆฟึบฟึบโอ้โห โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นพี่ชายหมีมาจากไหนครับเนี่ย Strong flashlight ครับโอ้โห strong flashlight ในคืนที่สองผมจะล่าแบ้เนี่ยจังหวะเนี้ย เอ้ยโอเคนี่มีกล่องทองอีกแล้วจะเรียกว่ากล่องทองได้ไหมอ่ะจริงๆภาษาอังกฤษมันคือกล่อง Legendary อ่ะกล่องในตำนานอ่ะกล่องทองมันจะทองมากกว่านี้นะครับอันนี้มันแค่เรียบๆโอ้โหถุงยี่สิบห้าช่องฮะเออโธ่ ไม่ต้องเล่นกันแล้วกันนี้ไม่ต้องอุ้ย ไม่ต้องแลกอะไรกับพ่อค้าแล้วฮะแบบนี้นะโยนเข้ากองไฟปั๊บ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 ทุกคนฮะนี่ฮะ แคมป์ไฟของผมเลเวลตันในคืนที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโซโล่นะคนเดียวนะครับทุกคนนี่นะเลเวลตันแล้วฮะโอ้โห ไวมากครับไวมากเราก็มี bear trap ครับอันนี้เรามีสองอันนะแต่จริงๆเราควรจะสร้างเพิ่มนะเออแต่ไม่เป็นไรสองอันก็สองอันครับลากมาครับ จึ๊บ น่าจะสองทีนะทุกคนผมคิดว่าปั๊บเอาทีเดียวครับนี่ปกติเราก็จะอย่างนี้ครับนี่เราลากมาสองตัวใช่ไหมเราก็เหมือนเดิมครับอันนี้อันนี้คือ step ดั้งเดิมนะ original นี่เราก็ปลดล็อก trap นะครับถ้าเกิดว่ามันเผลอเหยียบนะโอเคเราก็ลากมาครับนี่แต่คือเทคนิคเทคนิคที่ผมจะบอกเนี่ยคือมันจะเป็นเทคนิคตอนเก็บนะมันจะประหยัดเวลาได้เยอะมากเลยครับทุกคนอันเดียวนี่หมาป่าคนที่หนึ่งมันก็โดนแค่รอบเดียวนะเออเวลาเซตก็นะฮะรอบเดียวโอเคเดี๋ยวพวกข้างลัทธิมานะแต่ว่า เราไปช่วยเด็กคนที่หนึ่งก่อนก็ได้ครับชึบผ้าพันแผลเด็กคนที่หนึ่งนี่ครับเราก็ใช้ค้อนของเรานี่ครับอันนี้นะนี่กดตัว E pick up ครับนะนี่เก็บแล้วมันก็จะอยู่ในช่องเราแบบนี้ครับโอเคพวกข้างลัทธิมาสองตัวเรา test ระบบเลยครับ test ระบบเลย พวกข้างลัทธิก็ถ้าถือขวานนะก็โดนสอง tap ครับ tap สอง tap นี่โอ้โหนี่ชุบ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 ตัวนี้ยินเสียงไหมชุบชุบเลยอ่ะชุบชุบเลยอ่ะนะแต่ว่าเพื่อความสะใจของเรามันสองอันไม่พอไงเราปั๊บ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 นี่ไงนี่ไงแปดอันนะเรามีแปดอันแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาคาร์ดไอ้นี่มาที่ว่ามันมาพร้อมกับ bear trap card hunter อ่ะก็ไม่ต้องใช้คาร์ดก็ได้นะทุกคนแค่ว่าอาจจะรอนานหน่อยเพราะว่าเราก็ต้องสร้างตัวคาร์ดอันนี้เราก็สร้างเป็นกับดักหมีนะฮะอืมแต่ว่า card hunter ก็ดีหน่อยที่ว่ามันมีติดตัวมาให้เลยนะครับเมื่อกี้ผมลืมดูมันน่าจะซื้อได้หกอันปะเพราะผมมีติดตัวอยู่สองอันนี่เอาไปสิบอันถูกแล้วครับซื้อได้แปดอันนะนี่นี่ผมมีสิบอันนะเพราะผมมีคลาสนั่นเองครับก็คลาสเฟอร์นิเจอร์มาผมซื้อเป็น game pass นะครับทุกคน <laughs> คือจ่ายเงินให้กับทาง เก้าสิบเก้า คืนนะให้กับทาง Developer นะครับเราไม่ต้องไปหาพ่อค้าตรงนี้แล้วนะครับเราสามารถกดตัว T อย่างนี้แล้วก็ซื้ออย่างนี้มาได้เลยครับโอ้แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ผมมีแค่เหรียญนะผมมีแค่สามสิบเองอะสิ เออแต่ว่าขอเก้าอี้หน่อยก็แล้วกันนะเก้าอี้แล้วก็โต๊ะธรรมดาหน่อยนะเผื่อแบบว่าเวลาแบบสังทรงสังสรรค์นะเราก็ตั้งแปะไว้อย่างนี้ครับนี่นะแล้วก็นี่ครับเราก็นั่งชมวิวไปนี่โอ้โหอย่างจ้าบเออเธอเดี๋ยวเด็กคนที่สองใช่ไหมเราไปลุยต่อเลยดีกว่านะจะได้เป็นการไม่เสียนาฬิกานะฮะน้องคายเคนคิดครับกดแบบดูแปดร้อยเมตรเราตรงเราตรงดิ่ง นี่ไม่ต้องพกอาวุธมานะทุกคน เรามีแค่กับดักหมีนะครับโอเคเราก็แปะไว้เลยก็ได้มั้งจริงๆแปะไว้ตรงไหนก็ได้นะโอ้โหโอ้โหมันมาเร็วจังเลยอะนี่โอ้ยเหยียบเองนี่ครับทุกคนโอ้โห โอ้โห นี่เนี่ยเรากระโดดกระโดดหลบอุ้ยอุ้ยมันจุก ปั๊บอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไซบีเรียนตัวนี้มันไม่ธรรมดานะมันฉลาดหลักแหลมนะนี่ครับทุกคนถ้าเกิดว่าเรากดปกติเห็นปะเราถือถุงก็จริงนะแต่เราไม่สามารถจะเก็บได้นะทุกคนมันจะเป็นการเซตกับดักแบบนี้แทนนะแล้วก็ไม่มีปุ่มอะไรให้กดนะครับแต่ถ้าเราใช้ค้อนน่ะเนี่ยเราทุบไง เรายิ่งเป็น game pass ใหม่นะครับนะค้อนมันก็ติดตัวมาเลยนะครับแต่ว่าต้อง เสียตังค์นิดนึงนะฮะส่วนตัวผมก็เออผมก็สายฟรีอยู่แล้วไงไม่ได้เติมซื้อเพชรซื้ออะไรก็เอออุดหนุน game pass เขาหน่อยนะเขาก็ทำเกมดีๆนะโอเคเหลือกี่ตัวครับเนี่ยโอเคเหลือสองตัวเหรอนี่มันต้องติดบ้างแหละ นี่ นี่นี่อ่ะ มันตามเรามาติดๆเราก็กระโดดแล้วเราก็สามารถจะ set trap ได้เลยนะครับทุกคนบางทีมันไม่มีเวลาให้ set trap ไงทุกคนเซตกับดักอ่ะโอเคผมเก็บก่อนผมต้องตามเก็บนะ โอเคเราไม่ต้องทำให้มันหุบก็ได้นะเราสามารถกดค้อนแล้วก็ทุบได้เลยนะโอ้หมาป่าหมาป่าเฮ้ยเก็บเก็บก่อนที่กวางจะมาครับทุกคนโอเคตอนนี้เรามี โอเคอันสุดท้ายครับอันนี้มันเปิดอยู่นะ มันไม่ต้องหุบใช่ไหมโอเคมันไม่ต้องหุบครับเก็บเด็กคนที่หนึ่งมาโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหใจเย็นไอ้สองให้ปีเดินสะดวกเถอะโอเคเราก็โยนไปปั๊บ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 หม้อหุงต้มน่าจะพอแล้วมั้งคิดว่าโอเคเราซื้อเป็นหม้อหุงต้มมาฟับนี่ เราก็แปะไปใส่เนื้อสัตว์ไปก่อนแปลงผักอาจจะยังไม่ค่อยได้ปลูกนะเพราะว่าไม้เรามันมันไม่ค่อยจะมีเสียเท่าไหร่นะโอเคนี่ช่วยเด็กไปสองคนแล้วนะนี่อาวุธนี้ไม่อยู่ติดมือผมเลยนะนี่หาว่าผมโม้แล้วหล่าวะเดี๋ยวอะนะนี่ไม่มีอาวุธเลยนะเรามีเพียงแค่กับดักหมีครับ แต่ว่ารอบนี้พอเป็นหมีเนี่ยผมคิดว่าก่อนที่เราจะประจันหน้ามันเนี่ยก็ต้องเซตกับดักไว้ก่อนนะโอ้ผมเพิ่งรู้ในวิธีนี้มันโกงมากเลยนะทุกคนมันจะทำให้การเล่นเก้าสิบเก้าคืนผมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะพอเรามีกับดักหมีแล้วก็คอมโบคู่กับค้อนที่มันมาติดตัวแบบเนี้ยโอเคตอนนี้มีหมีสองตัวใช่ปะเออตรงนี้ผมคิดว่าเราล่อมาตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้ไม่มีหมาป่าอยู่ข้างหลังเรานะครับเราก็แปะไป นี่ครับแปะไป เอากับดักหมีมาอยู่ใกล้ๆกับค้อนก็ดีครับนี่ผมเลขสี่เลขห้านะเวลากดมันจะได้เนี่ยเออถนัดมือนะเมื่อกี้มันอยู่เลขห้าเลขแปดมั้งแล้วคีย์บอร์ดมันก็กดยากไงก็ให้เราอย่างนี้ได้เลยครับนี่โอ้โห ทุกคนว่ามันจะรอดไหมอ่ะสิบอันน่ะฮะ ล่อมาสองตัวเลยทีเดียวเลยทีเดียวเลย อือหืออือหืออุ้ยรอดว่ะรอดว่ะ <laughs> แตกไปแค่หนึ่งตัวนะผมคิดว่าเราล่อทีละตัวดีกว่านะถ้าเกิดว่าล่อสองตัวอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนคือหมีมันก็จะตุยแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็อีกตัวนึงมันก็จะไล่ล่าเราแล้วเราก็ต้องเสียเวลามาหนีอีกถูกป่ะแล้วนี่ก็เซ็ตอ๋อกับดักมันยังเหยียบไม่ครบเลยเหรอเฮ้ยเอาเอาหมาป่ามาจากไหนนะเอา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 ไอ้นี่มันสนเว้ยเอาเอาเอาเฮ้ยมาได้ได้เองจะเอาเหรอเองจะเอาแตกนะแตกนะเออนี่อ่ะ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  กับดักหมีโดนแน่ โอ้โห มันยังไม่แตกนะฮะเราเซตกับดักไปเราเซตให้เต็มไปเลยครับนี่เซตให้เต็มเหมือนผักบุ้งหลงเหลงอะผมคิดว่าหมีตัวเดียวน่าจะโอเคแล้วแหละเราก็เอาไป เราล่อมาฟับนี่ไง นี่ไงมาแล้วดูมาแล้วปับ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  มันฟินเสียจริงนะนี่เราเก็บ yellow key yellow key อะ yellow key เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาผมวะ low key โอเคเราเก็บเฮ้ยเมื่อกี้มันมาเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ไม่อยู่ไม่อยู่นึกว่ามันจะแอบดักรอไงโอเค alright alright โอ้โหมันดักรอจริงนะครับทุกคนเอาโดนดิโดนดิเอาดิ ปั๊บปั๊บ อย่าซ่า นี่เราก็เก็บแบบนี้ครับนี่เก็บไปเลยเก็บไปเลยฮะนี่ขอร้องน้องอย่าซ่านะจ๊ะ นี่เก็บให้หมดเก็บพวกเศษเนื้อไปด้วยนะครับนะเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกแปลงผักแต่เรามีหม้อหุงต้มอยู่นะเออแล้วก็เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันโอเคไปไปสร้างเต็นท์ไปลูกไปเดี๋ยวพ่อขอทำอาหารให้น้องกินกันนะพ่ออะไรอ่ะไอ้งงแล้วกูจะเป็นพ่อหรือเป็นลูกหรือเป็นใครเด็กคนที่สี่อ่ะเอ้ยเด็กคนที่สี่แล้วนะเด็กคนที่สี่แล้วนะน้องโคอาล่าคิดนะเดี๋ยวเราค่อยไปช่วยวันรุ่งขึ้นก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราทำเป็น เตียงให้เรียบร้อยก่อนนะ พวกเสบียงพวกเตียงอะไรเรียบร้อยนะ ผมว่าจะเรียงแบบไหนก็มีค่าเท่ากันนะจะเรียงซ้ายเรียงขวาหรือเรียงแบบผมก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับทุกคน โอเคเรามีสิบอันนะเราล่อตัวเดียวมา โอเค ใช้ขวานล่อนะผมใช้ขวานล่อนะเมื่อกี้ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคหนึ่งตัวมันใช้ประมาณสี่แทร็ปนะครับนะสี่กับดักครับโอเคแต่ผมจะล่อทีละตัวเฮ้ยตัวนี้ไม่เกี่ยวเนี่ยตัวนี้ไม่มีปลอกคอโอ้ยอ๋อมันลงไปข้างล่างแล้วโอ้โหตัวนี้ก็ได้ครับเฮ้ยโอ้ นี่มามาลูกมามา มามาโอ้โห ทีนี้ไม่ตามแหม ทำเป็นไม่ตามนะระยะห่างแค่นิดเดียวโอเคอุ้ยหนังหมีดอกพับโอเคเราก็เซตก่อนทีละตัวก็ได้ครับเราไม่รีบนะช้าแต่ชัวร์ไม่มั่วแน่นอนนะ ลาทีละตัวไปลาทีละตัวไป เจาะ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้มันฉลาด ตัวนี้ฉลาดกว่าที่คิดนะแต่ผมไม่ยอมอ่ะผมไม่ยอมผมเลี้ยวไงผมเบนเข็มเบนถงไงนะธงเรือนี่ไงนี่ไงเราเราอย่าโลกนะทุกคน พอมันไม่ได้ไปตามแผนเราก็อย่าได้โลกไปนะครับนี่ถ้าเกิดเราเดินเลยมาปุ๊บเราก็มางี้ครับถ้าเราลากมันมาเป็นแนวตรงเนี่ยยังไงก็ได้นะครับนี่ ปั๊บปั๊บนี่ครับลากมันเป็นแนวตรงครับเหลือตัวเดียวนะเหลือแค่ตัวเดียวครับ นี่ตัวท้ายครับล่อมาเป็นแนวตรงฟับแล้วก็โดดไปเลย ป๊อกป๊อกป๊อกนี่ครับเรียบร้อยอะไรกุญแจสีเทามาฮะ โอ้โหกล่องรูบี้ว่ะกล่องรูบี้เฉยว่ะเฮ้ยเปิดไปครับจังหวะนี้ ว้าบเราได้เป็น chainsaw ครับนี่ครับทุกคนเด็กคนที่สี่ฮะนี่ช่วยเด็กครบทั้งสี่คนแล้วนะทุกคนนี่ผมใช้แค่กับดักหมีนะครับแล้วก็ค้อนนะโอเคทุกคนผมเจอเป็นคลังแสงตรงนี้แล้วนะข้างในน่าจะพอมีอาวุธอยู่ครับนี่มีครับฟึบๆเราเก็บมาครับนี่จริงๆผมก็ไม่ได้กะใช้อาวุธหรอกแต่ว่าบางคนแบบเวลาเอาไปทำตามแล้วแบบมีอาวุธใช่ไหมคือส่วนใหญ่มันก็ต้องมีอาวุธบ้างแหละถ้าเกิดว่าฟาร์มมาระดับหนึ่งแล้วนะเราก็เลยเก็บอาวุธเดี๋ยวเราจะลองใช้อาวุธร่วมด้วยนะเออว่ามันแบบหน้าตามันจะออกมาเป็นประมาณไหนนะเออมันมันมันจะโกงกว่าเดิมแน่นอนอะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้ขวานแล้วก็เดินแบบ ลำบากอย่างนั้นอีกแล้วนะนี่ปืนเราก็เอามาไว้ใกล้ๆครับนี่มันจะได้กดง่ายๆนะสี่ห้าหกแบบติดกันแบบนี้ครับ นี่ทีเดียวนะทีเดียวเท่านั้นฮะ